ต้มปลากดพี่น้องได้มาสดๆเลยมื้อนี้ คือจากตลาดจิระเนาะ โลละแปดสิบบาทพอกินนะผมว่านะ วันไหนมันไม่น้อยนี่โลนึงเลยนี่ มันนี่ต้มใส่ใบผักติ้วเนาะ ต้มส้มใส่ใบผักติ้ว กำลังออกดอกนี่ดอก ผักติ้วมันจะออกออกส้มๆรสชาติส้มๆเลยพี่น้องกินกับน้ำพริกก็ได้เอามาต้มใส่ปลากดหรือปลา ประเภทปลาเนี่ยตัดกินได้ดีมากพี่น้องครับเด็ดของเขาครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้องมี อ่า เริ่มจะออกกินแล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปเลยพี่น้อง พริกแกง หอมซอย พร้อมกับข้าวหนอก้อนหนึ่งแล้วน้ำต้มยำ สุดยอดมาก อืมเดี๋ยวได้ที่แล้วพี่น้องไง ใส่ เขือเทศ หอมน้ำต้มมากเลยน้ำซุปมากเลย กดครั้งตุ๋ยใน ก็จะมาต้มกับล้างน้ำไม่ไล่ล่ำนะพี่น้องปลามันเข้าโดยเฉพาะน้ำเกลือต้องล้าง ล้างน้ำเกลือมันดับข้าวไปเลย อืม แล้ว หมอใหญ่อยู่นะ น้ำไปใช้ยังไงพี่น้องมักสดน้ำนะ มันขำเปียกความได้ใส่บะขำเปียกความ ยันไอ้ใบนี้ผสมปันไหนนะ ที่เด็ดเลยพี่น้องเลย นี่ผักนี่ผมมักมากขนาดเลย แต่สดน้ำว่ากินใบนี่เพราะมันไม่ยังเข้ากันเลยต้องปรากฏครั้ง มีดอกกันพร้อมดอกกำลังออก ช่วงนี้กำลังออกยอดอ่อนพี่น้อง เหมาะมากเลยใส่ต้มปลา ออกเปรี้ยวๆนิดนึง ใส่ผักติ้วผักแต้วปรุงเครื่องตามใจชอบ น้ำหลายหน่อยผู้ใด มักสดน้ำกับตึกใจเลย เด็ดๆเลย
ผงนัว
ผงนัว
ไม่ต้องใส่เยอะ ลองให้สุก ชิมปรุงได้เลยค่ะ
เอ๊ะผักนี้ยังถึกใจเลยได้หลายครับ ใส่เพียงถุงเดียว ตลาดนี้ ใครมาเที่ยวโคราชนี่คือโคราชนี่อยากได้อาหารบ้านๆอยู่ในตัวเมืองในตัวโคราชนี่ไปเอาตลาดจีรานะพี่น้องยามเช้ามาทุกเช้าเลย โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่อาหาร งัวของมาขายนี่เยอะแยะมากเลย สินค้าราคาถูกของมือหนึ่งมือสองมีวัดของถูกๆห้าบาทสิบบาทมีตลาดนี่นะพี่น้อง อาหารนั่นก็เป็นบ้านๆมาจาก นั่งรถไฟมาขายจากชาวบ้านนะมาขายจากหัวจากสวนเนาะ ผมก็ไปอุดหนุนไปไม่แทบทุกมื้อแล้วพี่น้อง ได้มากกับเขามาจากคุณ ปูปลาหน้าน้ำเนี่ยเบิดบ่อยากเลย ของที่บ่เคยเห็นอยู่แถวบ้านนอกเขาบ่เคยเห็นก็เห็นอยู่นี่เบิด มันศูนย์รวมเลยนะ ของอำเภอพุ่นเอามาขายอำเภอนี่เอามาขายมันปนเปซาสองเขาก็เป็นนางเลย ได้เห็นอาหารแปลกๆได้เห็น วิธีการอยู่การกินของแถวโคราชบ้านเฮาแต่ละหม่องกินบ่คือกันผักก็กันบ่คือกันนะ อืมนี่ครับ สุกเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ซึมยังไงกัน ถึกอกถึกใจยังไงก็สิได้ปรุงเพิ่ม แต่มันพอดีก็โอเค มันบ่พอดีก็สิหาของใส่เพิ่มอยู่ แต่ว่ามักละใบผักติ้ว อืมหอมใบผักติ้ว น้ำปลาย้อนยังไงเนี่ยไม่เกลือก็ได้ อืม อืมเดี๋ยวนะ แซ่บผัก นุ่มนวลเลย
เปรี้ยวเลยสิ
มันก็ไทย เขาว่าต้มหานาทีแมนบ่มาเปล่าเนาะ
บ่เด้อน่ะมันเปรี้ยวอยู่
มันเปียก็ต้มไปแต่กัน สุกในที่เราพี่น้องเลยขั้นตอนสุดท้ายต้นหอมผักชีเนาะ มันแต่งหน้าไป เพิ่มความหอม อืมน่ากินมากเลยพี่น้องเลยนะค่อยๆแซ่บๆลงกันเด้อนะค่อยซิมไปเบิ่งเลย มันจะรสชาติได้กลมกล่อมขนาดไหน